สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมในโอกาสสัปดาห์วันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิธีถวายพานพุ่มราชสักการะ ดร.มนัส โนนุช ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานนำหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ร่วมถวายราชสักการะ หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งกล่าวอาศิรวาทและถวายพานพุ่ม ราชสักการะ หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการเปิดกิจกรรมในโอกาสสัปดาห์วันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมตึกนวมหาราช ถนนราชวิถี สภาสังคมสงเคราะห์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเผยแพร่พระคุณและบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัว สังคม และประเทศชาติ สำหรับสัปดาห์วันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกำหนดจัดขึ้นหลังพิธีเปิด มีกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า สิงหาคมนี้ โดยกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นประกอบไปด้วยการจำหน่ายดอกมะลิ การจัดคอนเสิร์ตรวมพลลูกกตัญญูแห่งชาติ และลิเกคิดถึงแม่ การจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัด และการจัดเลี้ยงอาหารพระราชทาน และมอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่เด็ก เยาวชน ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และคนพิการ อย่างไรก็ตามการจัดงานสัปดาห์วันแม่แห่งชาติเพื่อให้ประชาชนได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ เทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นพระมิ่งแม่แห่งชาติ รวมไปถึงเพื่อให้ผู้เป็นแม่ได้ตระหนักถึงบทบาท และเข้าใจในหน้าที่ของความเป็นแม่ ในการเลี้ยงดูบุตรให้เป็นคนดีและมีคุณภาพของสังคมและเพื่อให้ลูกได้สำนึกในพระคุณของแม่ และตระหนักในหน้าที่ของลูกที่มีต่อแม่ ตลอดจนได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ เพื่อให้แม่ได้รับความสุขและความอบอุ่น
ปีนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระชนมายุ เก้าสิบเอ็ด พรรษานะครับสภาสงเคราะห์เนี่ยได้จัดเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการนำโครงการน้ำพระทัยพระราชทานไปจัดเลี้ยงให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับรวมไปถึง จัดเลี้ยงอาหารตามทัณฑสถานหญิง และก็บ้านคนพิการต่างๆ และบ้านกึ่งราชวิถี สมาคมคนตาบอดนะครับ ก็ทั่วประเทศนะครับ พวกเราก็ได้ร่วมจิตร่วมใจนำโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน โครงการนี้เป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงเราเนี่ยพระราชทานพระราชทรัพย์มาให้สภาเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องที่ขาดอาหารกลางวันนะครับ ดังนั้นการจัดมา สี่สิบ ปีเนี่ยถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ก็อยาก วิงวอนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ แสดงความรักแม่ ไม่ว่าจะเป็นแม่แห่งแผ่นดิน คือสมเด็จพระพันปีหลวง และก็แม่ที่บ้านของเรานะครับ เมื่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่ อยากให้ลูกๆทุกคนได้แสดงความกตัญญูกตเวทีอย่างแม่ต่อแม่นะครับ รวมไปถึงบอกรักแม่ไม่ต้องอายนะครับ รักแม่เราเนี่ยเราเราแสดงตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ทำสิ่งดีๆกับให้แม่มีความชื่นใจก็ถือว่าเป็นลูกที่ดีแล้วนะครับ ก็อยากฝากลูกๆทุกคนนะครับว่าวันแม่ปีนี้หรือว่าวันไหนๆก็ตาม อยากให้รักแม่บอกรักแม่ แล้วก็ทำความดีเพื่อแม่ครับ